BMW F10 นะครับ อาการคือควันขาวตอนเช้า เป็นแถวเรียง 6 สูบดีเซลเปียโซนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอาการอะไรหรือเปล่า ก็ต่อกันด้วยนะครับ 520D GLC แล้วก็ X1 อย่างคันนี้ก็ทำการล้าง dpf นะครับ โดยไม่ถอดนะครับ ล้างในรถ ประหยัดเวลาได้เยอะเพราะลูกค้าบอกว่าต้องไปรับลูกด้วย ตอนบ่าย เป็นตัวเบนซ์นะครับ X1 นะครับ มีอาการอืดกับสะอึก เฮ้ย รถนี่ถ้าเกิดมันเป็นสีดำโป๊ปิดไปเลยก็สวยเนี่ย เราแค่โป๊เฉยๆ เป็นหัวฉีดเบนซินนะครับ เครื่องยนต์เบนซินแล้วครับควันขาวตอนเช้าไม่ปรากฏผลงานครับ ไม่รั่ว ไม่ซึม ไม่หยดที่เขาล้างท่อนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็มีสิ่งสกปรกดำๆออกมาจริงแล้วตันนะครับคันนี้ตันเลย มันมีเขม่าย้อนออกมาที่ตรงเซ็นเซอร์ dpf เพียบเลยนะฮะ คลิปนี้ก็ขอรวบดูกันทีเดียว 3 คันเลยแล้วกัน เพราะว่าตัดไม่ทันแล้ว ถอดออกมาแล้วนะครับ ชิ้นส่วนก็อยู่ในเกณฑ์ปกติมีรอยไหม้รอยสกปรกเล็กน้อยนะฮะสังเกตนะครับ เหลืองตรงกลางเนี่ย สกปรกแน่นอนนะครับ ไม่เคยผ่านการล้าง LS 350ครับ จับเวลา 4:45 นาที ตอนนี้ทีมงานของช่างเรานะครับ ได้ทำการถอด test หัวฉีดนะครับ รถมีอาการวิ่งไม่ออก พร้อมกับทำการ maintenance เช็คล้าง dpf นะครับ วันนี้ 4:45 นาทีกับวันที่ 4 ธันวาคม ดูครับไปจบกี่โมง ตอนแรกนะครับ ในการ test หัวฉีดก็ test ไหลกลับดูนะฮะ สูบ 4 ต้องขอลองล้าง มันก็ต้องล้างทุกหัวแล้ว ออกมาอีกแล้วครับสำหรับท่อเสีย ก็สิ่งดำๆคราบสกปรกจะถูกละลายออกมานะครับ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ก็มาด้วยอาการวิ่งไม่ออกนะครับ ก็ไปมาหลายศูนย์แล้วเหมือนกัน ประมาณว่า เส้นผมมันบังภูเขาจริง อันนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำประจำประจำก็จับอาการไม่ออกนะครับ ในคอมในสตาร์ไม่เจอ ภาพกีฬามันๆครับช็อตเด็ด แล้วก็สวัสดี สวัสดีครับ พบกับผมต้อนร้านหูฉีด BKK ครับ วันนี้ก็มาปิดคลิปซะหน่อย ก็เดี๋ยวพบกับผู้เชิญรถกันเลยดีกว่า เพราะว่ามี BM 2 Benz 1นะครับ ที่มาพร้อมๆกัน แล้วก็ยังมีเข้ามาต่อเนื่องแบบไม่ต้องทานข้าวกันเลย พี่ทานข้าวยังฮะ
ยังเลยครับ
อ๋อทำช้าเหรอครับ
ไม่ได้ช้าครับ ไม่ได้ทานมาเอง
<laughs> อันเลี้ยวขวานะครับ ครับผมมาจากแถวไหนครับพี่
ด่วนครับเรียบด่วนรามอินทรา
ครับ วันนี้เอารถอะไรมาทำครับ
X1 ครับตัว E84
ครับ รถเป็นอะไรมาป่ะครับ
ก็มีสะดุดนิดหน่อย
ครับ
สะอึกเวลารอบเดินเบาประมาณนี้ครับผมก็เลยมาดูเรื่องหัวฉีด
ครับ อ๋อครับ
แล้วมาเช็ครั่วด้วยครับพอดีมันมีเรื่องน่าจะเกี่ยวเนื่องไปเรื่องที่สตาร์ทไม่ติด
ครับ
สตาร์ทติดยากสตาร์ทติดยากก็เลยมาเช็คเรื่องรั่วหัวฉีดโอเคแต่ว่าไม่เจอใช่ตั้งใจมาล้างครับตั้งใจมาล้างเพราะว่านั้นมันก็ขึ้นแสนแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ไม่ ครับผม ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
ครับผม
แล้วก็พี่เพื่อนๆนะครับที่สนใจแบบพี่เขาแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องรอให้รถมีอาการนะครับเพราะว่าเวลามีอาการมันมักจะมีอย่างอื่นต่อเนื่องอีกนะครับก็พี่เพื่อนๆที่มีอาการแบบนี้นะครับวิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้นควันไม่ดำควันดำวิ่งไม่ออกอะไรงี้พี่ลองเข้ามาเช็คดูนะครับร้านอยู่ในซอยพุทธมณฑลสาย2 21/1แยก8พี่เก็บตังค์ด้วยครับพี่ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ